ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็อยู่ในแอป cashbox นะครับหลายๆคนคงเคยเล่นแล้วแหละสำหรับแอปนี้นะครับก็เป็นแอปหาเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet เราจะไม่เล่นกิจกรรมตรงหน้าหลักนะทุกคนมันจะมีอยู่สองหน้าหน้าสำรองแล้วก็หน้าหลักนะทุกคนเรียกแบบนี้แล้วกันตัวหน้าหลักนะครับมันจะใช้เพชรแล้วก็ใช้เงินเป็นค่าธรรมเนียมนะทุกคนในการถอนเข้า ทรูมันนี้ Wallet ด้านบนซ้ายมือบนสุดนะครับจะมีค่าธรรมเนียมอยู่นะก็คือเพชรนั่นแหละเราต้องเล่นนะทุกคนมาซึ่งมันยากมากเลยนะทุกคนกว่าเราจะทำได้อะทุกคนสังเกตนะทุกคนด้านล่างทุกคนด้านล่างนะครับจะมีคำว่ารับเพชรและถอนไปยังกระเป๋า ทรูมันนี้ Wallet ของคุณนะเพื่อนๆนะครับตัวนี้สามารถทำการรับได้นะทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูก่อนนะครับสำหรับหน้าหลักนะทุกคนที่เป็นกิจกรรมมันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะทำการกดคลิกดูนะตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอประมาณเก้าวินะหลังจากนั้นเราก็ทำการกดคลิกข้ามออกไปนะ นี่ทำการกดคลิกข้ามนะครับจะเจอกระเป๋านะทุกคนที่ เป็นค่าธรรมเนียมนะทุกคนตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเพชรนะครับจะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด บาทนั่นเองซึ่งมันไม่คุ้มเลยทุกคนไม่คุ้มนะแล้วก็จะเป็นเงินสดตัวนี้จะมีค่าธรรมเนียมด้วยซึ่งค่าธรรมเนียมตัวนี้จะใช้เพชรแล้วก็หายากมากๆเลยเราจะไม่เล่นนะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกออกนะหลังจากนั้นนะทุกคนนี้จะมีคำว่ารับและถอนอยู่นะทุกคนจะมีสีแดงๆตรงเพชรตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่ะทำการกดคลิกเข้าไปนะตรงนี้นะครับจะเหมือนแอป ที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้อ่ะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะทุกคนสำหรับแอป BuzzCash นะทุกคนเหมือนกันเลยนะทุกคนแต่แอป BuzzCash นะทุกคนจะเสียอย่างเดียวก็คือถ้าเราทำการถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะทุกคนอยู่ที่สิบบาทนะ สิบบาทนี้นะครับจะถอนได้แค่ครั้งเดียวแต่แอป cashbox นะทุกคนสามารถถอนไม่จำกัดนี่เห็นไหมนี่นี่ตัวนี้นะครับไม่มีคำว่า ถอนครั้งเดียวนะทุกคนแล้วก็หายไปไม่มีนะทุกคนตัวนี้ไม่มีข้อความขึ้นแสดงว่าเราสามารถถอนได้ตลอดเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการหาเพชรครั้งนี้นะทุกคนผมคิดว่ามันคงจะหาง่ายแหละนะแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับสำหรับแอป BuzzCash นะทุกคนการหาสำหรับใครที่อยากกรอกนะทุกคนสำหรับรหัสอ้างอิงนะนี่การเชิญเพื่อนจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่สำหรับรหัสเชิญเพื่อนนะจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันก็จะมาทำการกรอกตรงนี้นะสำหรับใครที่ทำการกรอกนะทุกคนนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะนี่กรอกตามนี้ได้เลยนะทุกคนหนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ห้าสองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกรอกมาก่อนนะหรือถ้าใครเคยกรอกมาแล้วนะทุกคนเพื่อนๆก็เล่นต่อได้เลยตัวนี้นะครับจะได้รับอยู่ที่ สามสิบ เพชรนะมาดูการหาคะแนนตัวต่อมานะครับที่ผมจะมาแนะนำนะถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะทุกคนเอาเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอ่ะทำการกดคลิกได้เลยตรงนี้นะครับจะเป็นการทำภารกิจนะครับเดี๋ยวผมจะไม่เล่นให้ดูนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนดูและกันคร่าวๆนะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนทำการเล่นนะครับถ้าเพื่อนผ่านหนึ่งเลเวลสังเกตนะทุกคนตรงสีเขียวๆนะผ่านหนึ่งเลเวลเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับเล่นสะสมไปเรื่อยๆนะครับมีเยอะมากสำหรับเกมนะพวกนี้นะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้มาดูตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการได้รับเพิ่มเติมนะครับอ่ะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย การได้รับเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกดไม่ได้อะทุกคน อ่ะทำการกดเข้ามาแล้วนะทุกคนอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับเกมนี้นะทุกคนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเท่ากับห้าสิบเพชรนะครับสำหรับเกมนี้นะอาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะหาง่ายน่าดูแหละลองไปทำดูได้นะทุกคนเหมือนกันกับแอป BuzzCash เลยนะครับลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะสำหรับการถอนกันบ้างนะครับการถอนจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทจะใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรแล้วก็สูงสุดเลยจะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เพชรนะทุกคน เจ็ดหมื่น เพชรนะครับในการแลกห้าร้อยบาทสูงสุดในเกมนี้แอปนี้นะเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนทำการถอนนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่อยากรอดูว่าถอนได้หรือไม่ได้นะทุกคนรอติดตามและการฝากกดติดตามกันด้วยนะหรือถ้าใครคิดว่าได้ก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ